ตำรวจสน.เพชรเกษมรวบตัววัยรุ่นนะครับที่สั่งซื้อปืนแล้วก็ไม่ได้ของทำให้โมโหแค้นเอาปืนไปไล่ยิงคนที่ขายจนได้รับบาดเจ็บดูคลิปเหตุการณ์ครับ จากภาพนะครับจะมีชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันจอดหน้าบ้านหลังหนึ่งในเขตพื้นที่บางแคครับก่อนที่จะลงมือก่อเหตุยิงนายชาญชนที่อยู่ในบ้านพัก ยิงไปหนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บนะครับหลังจากนั้นสองคนผู้ก่อเหตุก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป หลังเกิดเหตุตำรวจชุดสืบสวนสน.เพชรเกษมแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดกระทั่งทราบตัวคนร้ายชื่อว่านายปัทวีและนายวีรยุทธ์ทั้งสองคนเอาปืนที่ใช้ก่อเหตุไปทิ้งที่คลองนะครับย่านตำบลพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาครตำรวจก็ไม่รอช้าครับประสานกู้ภัยช่วยกันงมหาของกลางขึ้นมาก่อนจะเข้าจับกุมทั้งสองคน ทั้งนี้จากการสอบสวนนายปัทวีให้การว่าก่อนหน้านี้เนี่ยต้องการติดต่อขอซื้ออาวุธปืนเถื่อนจากผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งรู้จักกันมาก่อนหน้านี้นะ อยากจะได้ปืนเถื่อนมาป้องกันตัวจ่ายเงินซื้อไป เก้าพัน บาทรออยู่นานนะรอแล้วรอเล่าไม่ได้ของเมื่อมีการทวงถามคู่กรณีกลับเพิกเฉยตัวเองแค้นมากก็เลยไปหาซื้ออาวุธปืนเถื่อนจากพ่อค้ารายอื่นจากนั้นก็ชวนเพื่อนก็คือนายวีรยุทธ์ขี่มอเตอร์ไซค์พากันมาที่บ้านของนายชาญชนก่อนลงมือยิงเพื่อสางแค้นแล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีกระทั่งมาถูกจับกุมแบบนี้ครับ